ก็เจออีกรังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้แล้วเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับแตกเรียบร้อยแล้วนะครับดูครับ ก็ มาเจอของดีอีกแล้วครับเพื่อนๆเจอมิ้มครับรังหนึ่งครับเดินผ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่เห็นแมงมันบินไปบินมานะครับ ก็เลยลงไปดูในร่องน้ำนะครับ รังก็ ใหญ่พอสมควรนะครับน่าจะมีน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ อยู่ตรงต้นไข่นะครับ จะให้ดูนะครับเพื่อนๆตัดกิ่งไม้กันก่อน แล้วก็เดินผ่านหลายรอบแล้วนะครับตรงนี้ไม่ได้ดูนะครับ มิ้มครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีน้ำหรือเปล่า น่าจะมีครับน้ำหัวใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ เป็นน้ำหัวใหญ่เลยนะครับ ก็นึกว่าจะแห้วแล้วครับวันนี้ ก็เจออีกรังหนึ่งนะครับ นี่ครับน้ำหัวใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวทำการ ทำคบควันก่อนนะเพื่อนๆ โอ้โหหัวใหญ่มากเลยน้ำครับ เดี๋ยวเล็งกิ่งก่อนนะครับว่ามันอยู่กิ่งไหนบ้าง ได้แล้วเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมีน้ำอยู่ครับ พอมีน้ำอยู่ครับเพื่อนๆ เดินผ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ครับ รังกำลังสวยแล้วครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยครับ